สวัสดีค่ะกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนน้องใบตองก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดู อาหารเจนั่นเองนะคะทุกคน นี่เลย
เมนูอาหารเจต่างๆ
ใช่แล้วมีวันที่ 3 ตุลาถึง 11 ตุลาคมนะคะทุกคน
เป็นช่วงเทศกาลกินเจนะคะเขาจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาถึง 11 ตุลานะคะ ก็เป็นระยะเวลาทั้งหมด 9 วันนะคะ วันนี้น้องใบตองก็จะพาทุกคนมาดูอาหารเจในเซเว่นนะคะ ว่าจะมีเมนูอะไรบ้างนะ สิ่งแรกที่เราเห็นเนี่ยก็คือจากเชฟดังเลยค่ะทุกคน นี่ข้าวเต้าหู้หม่าล่าเอ้ยอะไรนะเต้าหู้อะไรนะลูกตอง หม่าล่าหม่าล่า
เต้าหู้
ดูน่ากินอยู่นะ
อืม เออ
ผัดหมี่ซั่วต้องมีประจำอยู่แล้วนะเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่ามีเมนูอะไรบ้าง
ใช่ ไปเลย
อ้าวนี่เลย เมนูเจทั้งหลาย
ธัญพืชรวม
ก็เป็นพวกเมนู ธัญพืชนะ ถ้าใครแบบ เพราะเจก็คือไม่กินเนื้อสัตว์แล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
นี่ค่ะ ก็จะเป็นทูน่าไส้กรอกอันนี้คือเจทั้งหมดเลยนะคะ
อันนี้ นี่คืออะไรลาบทอด
โอเคเราไปดู นี่ไงอาหารเจอยู่นี่ค่ะน้องใบตอง นี่หยิบไปให้เพื่อนๆดูสิคะมีอะไรบ้าง
โอ้
ลาบเจ
ลาบเจ
กี่บาทกี่บาท 30 บาท
โอ้ ลาบเจ29
ไหนดูดิไหนดิ29 บาทอะไรคือ ลาบเจ29 บาท อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้โอ๊ะอะไรอ่ะ ผัดหมี่ซั่วเจ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ผัด
45 บาท
45 บาท
ต่อไป อันนี้น่ากินแฮะ
ต่อไปอันนี้ข้าวเห็ดญี่ปุ่น
นี่
พริกผัดพริกสดเจ
เท่าไหร่45 บาทเหมือนกัน
45 บาท
ต่อไป
เฮ้ยอันนี้
นี่อะไรเอ่ย
อันเดียว
อุ้ย
ข้าวผัดกะเพราเอ้
หมูกรอบเจ
ยหมูกรอบเจเฮ้ย
45 บาทเหมือนกันนะทุกคน
45 บาทต่อ
นี่กล่องนึง
อีกกล่องหนึ่ง ข้าวกะเพราเจ
กะเพราเจ เย้
43 บาท
43 บาทนี่นะคะ
ส่วนอันนี้
อันนั้นไม่เจละอันนั้นไม่เจละเราไปดูอาหารเจตรงอื่นกันนะคะทุกคน ไปเราไปดูซิใน นี่มีเกี๊ยวซ่าเจด้วยเอาเกี๊ยวต่อให้เพื่อนดู
น่ะนี่
หยิบไปให้เพื่อนดู
เกี๊ยวซ่าเจ
เกี๊ยวซ่าเจนะโอเค
เกี๊ยวซ่า
35 บาท
ใช่แล้ว
เอาไปดูในตู้นะคะ ในตู้ก็มีอาหารเจเยอะเลยค่ะน้องตอง นี่เขามีอุ้ยนี่ไงอาหารเจคืออะไรอะโปรโมชั่นคืออะไรคะ
ฮะอันนี้เหรอ
ซื้อกี่กล่อง
ซื้อ6 ชิ้น 6 ชิ้นอะไรสักอย่าง
ซื้อ6ชิ้น
ยก
ได้รับสแตมป์10 ดวง 30 บาท
10 ดวง
โอเค
ชิ้นละ29 32 40 43 4 5 6 9
คือต้องซื้อให้ได้6ชิ้นจะได้ลด30 บาทนะทุกคนครั้งนี้
ก็
อ่ะเปิดให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวมาไปไง ว้าวนี่นะคะทุกคน ข้าวผัดคะน้าปลาเค็มเจนะ นี่อะไรอ่ะ เพียบเลยอาหารเจ อบวุ้นเส้น เปาฮื้ออบวุ้นเส้นนะ นี่ ผัดหมี่ฮ่องกงเจ แล้วก็สปาเกตตี้ขี้เมาเจนะคะทุกคนก็เยอะมากเนาะ
โอ้เยอะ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 
โอเคไปเราไปดูที่อื่นกันไปปีดค่ะ ไปแล้วพี่ตองพาไปดูอาหารเจอย่างอื่นกัน อะไรนะที่เป็นเจอีกเนาะไป ของที่เป็นเจเราต้องดูป้ายเหลืองๆค่ะน้องตอง นี่ไงคะอันนี้เจอมาม่าเจ
ว้าว
มาม่าเจตอนนี้โปรจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะซื้อ2ห่อ12 บาท
ใช่ไหม
ไปดูต่อ มีไหมหมดแล้วเนาะ อาหารเจของเราก็มีแค่นี้เอง
ใช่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  มีนมไหม นี่นะคะทุกคนสแน็คแจ็คเจด้วยนี่
นี่นะคะบรรดาขนมกรุบกรอบนะคะก็จะเป็นเจเหมือนกันสแน็คแจ็คเจเห็นไหมคะ
เอ๊ะ ใช่ปะ เจปะ
เจค่ะเขาเขียนว่าเจ
ไหนอ๋อใช่เจเจเจ
แล้วก็นี่นะคะ นี่ก็คือเป็นเจนะคะตอนนี้มาม่า
ใช่แล้วบันบันก็เจมาม่าก็เจ
นะคะลดราคานะคะทุกคนก็เป็น เจ
เจเจเจ
อันนี้นะคะถ้าใครกินเจนะคะเริ่มวันที่3นะคะทุกคน วันที่3ถึง11 ตุลาคมนะคะ
ดีน่าเอ๊ะอันนี้
มาหาซื้อนม
นม
นี่
นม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 ก็เจ
ตรงนี้นะคะเป็นเจทั้งหมดเลยค่ะ
ใช่แล้ว น้ำอันนี้ก็เจ น้ำก็ห่วย
นี่นะคะถ้าใคร อยากทำบุญนะคะช่วงเทศกาลกินเจแล้วหาของกินไม่สะดวกนะคะก็มาหาที่เซเว่นอีเลฟเว่นได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะทุกคน มีอะไรอีกไหม เราก็จะซื้อลาบเจไปกินนะคะทุกคนข้าวเหนียวลาบเจ
โอเคไปเวฟกันแล้วก็ไปกินที่บ้านนะคะ จ่ายตังค์แล้วก็เวฟเลย
เรามาลองกินลาบเจกัน
แล้วให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งสิคะหน้าตา
อุ้ย อื
ลาบเจนะคะ ก็ราคาอยู่ที่
ม
29 บาทค่ะทุกคนไปแกะเลย
อ่า แกะเลย ว้าว
ดูสิ หน้าตาก็ ถ้าคนที่กินไม่เยอะนะคะ ก็อิ่มอยู่เนาะ แต่สำหรับแม่รสกินเยอะก็อาจจะไม่ค่อยอิ่มนะคะ ก็ร้อนๆหน่อยอะ
ซื้อมาสองอัน
ลองจิ้ม ข้าวเหนียวร้อนๆ
ว้าว
ดูน้อง
เราต้องเป่าก่อนนะคะ
เป่าก่อนจ้า เดี๋ยวพองนะคะทุกคน
ดูตะกินแล้ว
หอมไหม
ลาบที่แท้ทรู
คือลาบเลยใช่ไหม
ใช่ลาบจริงๆ
สงสัยแม่จะหิวแม่กลืนน้ำลาย <laughs> ร้อนร้อน เป็นไง อ่ะจิ้มให้
อร่อยอร่อย
จริงเหรอจิ้มให้แม่สักคำสิลูกแบบเอาแบบตองอ่ะจิ้มไป หิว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  นี่นะทุกคน โอ้ยแม่เราจะกินละ
อร่อย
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 อร่อยอร่อย ข้าวเหนียวนุ่มมาก อร่อยอ่ะ โชว์ผิดน้องไม่ต้องกินแล้ว อร่อยเนาะ ก็ถ้าใครจะกินเจนะคะทุกคนก็ได้บุญเนาะ ละเว้นเนื้อสัตว์ ถ้าคนทำไม่ได้ถึง9วันหรือ10วันก็ทำ3วันก็ได้อะไรเงี้ย มันทุกอย่างอยู่ที่ใจนะทุกคนทำกี่วันก็ได้เนาะ ละเว้นเนื้อสัตว์ก็เป็นการทำบุญนะคะทุกคน อร่อยใช่ไหมล่ะ นะคะอยากลองกินอาหารเจลาบเจก็ไปหาได้ที่ไหนคะ
เซเว่นอีเลฟเว่น เซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะคะทุกคน
<laughs> ข้าวเหนียวนุ่มมาก ลาบก็เผ็ดนิดหน่อย
รวมกันแล้ว อร่อย
อร่อย
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะไม่ต้องพี่เตยด้วยนะ อย่าลืมไปกดติดตามช่องปียาแอลด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย กิน
เป็นหมูปลอม
หมูปลอม
เป็น แบบว่าเป็นธัญพืชนะคะที่ก็ทำลักษณะเหมือนเนื้อหมู
ไปแล้ว
โอเคบ๊ายบาย